กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มากับน้องสันติ
สบายดีปะลุง
แล้วก็เฒ่าแม่
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็ว่า มาหว่านนาแซงคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากไถแล้วพ่อน้องบิวก็คาด คาดก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เฮาไถกันแต่เช้าพู้นแหละเพราะว่า เฮาดูดน้ำสูบน้ำใส่สูบน้ำใส่แล้วก็ไถ ทางนี้ก็คือยังบ่ได้ไถพี่น้อง ตัวนี้เฮาไถแล้วแล้วตัวนี้ไถแล้วแล้วพ่อน้องบิวเพิ่นคาด ก็สิบ่ได้ไถให้พี่น้อง ไถเพพี่น้องเอ้ยกำลังแปลงอยู่กับน้องสันติ กำลังแปลงไถกันอยู่พี่น้องเอ้ย ไถเพ <laughs> พ่อน้องบิวเพิ่นก็เลยคาดก่อนคาดให้นั่นถ่า แปลงไถมือดำมือแดงพี่น้องเอ้ย <laughs> สิให้ยายเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย เอาสิแปลงไถต่อกับ น้องสันติ เอาก็สิให้ยายเป็นตากล้องให้ก่อนพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
เปิดก็เปิดบ่เป็น <laughs> อืม
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้อง
บ่าวสันติทักทายพี่น้องนะแม่ ทักทายป้าลุงนะแม่บ่าวสันติ
น้องชิง ทำลีทำลี
ใบ แปลงไถใบขี้เมามันบีแตกเพิ่นว่า บ่าวต่ายกับบ่าวสันติ
บาดนี้เฮาก็แป้งแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าใช้การได้พี่น้องเอ้ย จะได้ไปคาดหน้าซอยพ่อน้องบิวต่อไปพี่น้อง พอเปลี่ยนกันไถเปลี่ยนกันคาดพี่น้องเอ้ย ใช้น้องสันติเป็นตากล้องให้ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง อันนั้นคือนาเพิ่นขาวๆเพิ่นยังบ่ทันได้ ตัวนี้นาเฮาดูดน้ำใส่คือว่าพอแล้วมื้อนี้ หลังจากเฮาไถคาดแล้วตัวนั้นเฮาก็สิเฮาคาดแล้วตัวนั้นเฮา ถ้าแม่ก็สิได้หว่านตัวนั้นแล้วเฮาก็สิได้ ไถตัวนี้ต่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ก้องห่มต้นดู่พี่น้อง <laughs> อยู่ก้องต้นดู่พี่น้องเอ้ย สิไถไปคาดใส่พ่อน้องบิวก่อนพี่น้อง
เอาบ่
โอ้ บ่าวต่ายคาดไปแล้วปะลุงเอ้ยผู้
สวัสดีพี่น้อง
แมง
ยังเหลืออยู่สองไฮ่พี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ก่อน
แมงซอนหลายบ่เลย
นี่อยู่ มื้อนี้ก็ได้บ่าวต่ายมาช่วยพี่น้องเอ้ย แรงหนึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยจังสิเอาไฮ่ตัวต่อถัดลงไปนี่นะ แล้วตัวนี้คาดตัวนี้ไหลตัวนี้ให้ย้ายหว่านไหลจังสิลงไปตัวนั้น แต่ไถออกไปเลยพี่น้องเอ้ย ยังอีกหนึ่งไฮ่ สองไฮ่ สามไฮ่ ก็คือสิโอเคแหละ หลายอยู่ มีซ้อนอยู่หลาย
โอ้ เพิ่นคาดมาแล้วได้ผู้ปะลุงเอ้ย โอ้ โอ้ เฒ่าแม่จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ปะลุงเอ้ยผู้ พู้นนะ โอ้ เพิ่นก็เกี่ยวมาอีกปะลุงเอ้ยผู้ ยังสิคาดได้คาดหลายลบอยู่ดอก พู้นนะ เพิ่นก็มาฮอดพี้แล้วปะลุงเอ้ย พู้นนะ จักเฒ่าแม่เพิ่นสิเก็บหยังปะลุงเอ้ยผู้ เก็บหยังเฒ่าแม่
แมงซอน
ผู้ปะลุงเอ้ย บ่าวต่ายเพิ่นก็โค้งมาอีกแล้ว โอ้ พู้นนะ เพิ่นก็คาดมาแน่อีกแล้วปะลุงเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นก็เก็บแมงซอนปะลุงเอ้ย โอ้ ทางนั้นก็คือสิคือบ่าวต่ายคาดนา โอ้ เพิ่นคาดไวเด้อปะลุงเอ้ย โอ้ เพิ่นมาไปฮอดพู้นละ เพิ่นกลับมาอีกแล้วปะลุงเอ้ย พู้น พู้นน่ะ พู้น พู้นน่ะ พู้น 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 เพิ่นมาฮอดแล้วพู้นปะลุง พู้น โอ้ พู้นน่ะ พู้น เฒ่าแม่เพิ่นเก็บแมงซอน โอ้ เฒ่าแม่เพิ่นก็เป็นคนเก็บแมงซอน บ่าวต่ายก็เป็นคนคาดนาปะลุงเอ้ย โอ้ เพิ่นก็คาดไปอีกแล้วปะลุงเอ้ย พู้นน่ะ ใกล้สิแล้วแหละปะลุงเอ้ย พู้น บ่เฮิงคือสิแล้ว พู้นน่ะ เพิ่นก็กลับไปกลับมาหลายๆ รอบแล้วปะลุงเอ้ย
อันนี้ก็หว่านข้าวกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ ทางนั้นก็บ่าวต่าย ทางนี้ก็เฒ่าแม่ปะลุง มาทางนี้ก็บ่าวต่ายหว่าน บ่าวต่ายเพิ่นหว่านไวเด้อปะลุงเอ้ย หว่านหมดสองคนเลยป้าลุงเอ้ย โอ้ ถ้าแม่หว่านทันบ่าวต่ายป้าลุง โอ้ บ่าวต่ายหว่านไวๆ ป้าลุงเอ้ย หว่านกบมาแล้วนะป้าลุง โอ้ หว่านกบมาฮอดพี้แล้วป้าลุงเอ้ย พู้นน่ะ เพิ่นหว่านไวๆ พู้น บ่าวต่ายหว่านไฮ่หนึ่ง ไฮ่หนึ่งคราวเดียวป้าลุงเอ้ย เพิ่นหว่านไวๆ ป้าลุงเอ้ย พู้นน่ะ เพิ่นหว่านสิแล้วเลยพู้นป้าลุงเอ้ย โอ้
หว่านทั้งหว่านทั้งหว่านพี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะ หว่านไปฮอดพู้นแหละ บ่าวต่ายหว่านนี่ทั้งละไฮ่เลยแหละป้าลุงเอ้ย พู้นน่ะ พู้น ฮอดพู้นแหละ พู้น พู้นน่ะ พู้น หว่านกลับมาแล้วป้าลุงเอ้ย พู้น บาดนี้ เพิ่นหว่านมาฮอดพี้แล้วได้ป้าลุง พู้น
บ่าวก๊อปปี้พี่น้องเอ้ย บ่าวก๊อปปี้มาเยี่ยมมายามมื้อนี้ ว่าสิให้พาไปล่าหนู หาหนูพี่น้องเอ้ย ไปหาหนูว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลุ้นมาชมนำกัน น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สมมาพาควรเลยเนาะพี่น้อง สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี
พี่น้อง
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย